กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเล่นเกม yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ วันนี้เซตความดีเพิ่งเปิด วันแรกสำหรับเซิร์ฟผมนะครับ บอกเลยใส่กันยิบยับยิบยับอะ แต่เราไม่ไหวหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เติมถึงแบบ เต็มที่อะเราเติมแค่แบบนิดหน่อย เซตความดีเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่เล่นอยู่นะเพราะว่ามันจะมีบวกคุณสมบัติเพิ่มจากการตีบวกอันนี้ มันจะมีอยู่2ชิ้นที่ผมยังไม่ได้ขึ้นบวก6แต่ผมจะต้องดันให้มันขึ้นบวก7นั่นคือตัวสร้อยกับแหวนที่เหลือก็มันเป็นบวก7หมดแล้ว ไปตอนนี้ตีคิงคองอยู่ ฟาร์มอยู่ แล้วก็หอนี้ หอคอยเพิ่งลงไปได้แค่64ไม่ถึง65ลองได้ใช้ยาบัฟ อัดเต็มที่เต็มกราฟแล้ว ไม่ไหว จะได้ถุงอันนี้สัก2อัน จะได้เปิดลุ้นซะหน่อย ไม่ได้จริง ได้แค่นี้ อันดับอยู่แค่12เหลืออีก3ชั่วโมง ไม่รู้ว่าจะตกป่ะพวกนี้ที่1นี่ คนนี้นี่104ชั้น เลเวล93โหดจัด ผมต้องการแค่มันขึ้นบวก5เพราะว่าผมมียันที่จะให้มันการันตีบวก6อยู่ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อน ตัวสร้อยก่อน ยันเราก็ไม่ได้มีเยอะด้วยนะ ยันที่จะกันแตกอะลงมาเหลือ3มีแค่20แล้วก็จะลดลง1ระดับมีอยู่20เราต้องวันนี้เป็นบวก4อยู่ เราใส่อันนี้ก่อนที่มีอยู่20โอกาสใส่แค่10พอก่อน มันต้องแบบใจเย็นๆแล้วค่อยตี ต้องขึ้น5ยังไงต้องขึ้น5เรียบร้อย มันตกมามาลง3เลยไง พอลง3ไม่รู้ว่ามันแตกไหม ใช่ มันมีสิทธิ์ที่จะแตก ใส่กันเหนียวไว้ เพราะว่าเห็นบางคนบอกว่า1 ถึง 4ตีติดตลอด ผมไม่เอา ผมใส่ไว้ โอ้โห จะได้เปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ขอแค่บวก5อันนี้ขึ้นบวก4ไม่ต้องตกใจ มันไม่มียันกระโดด บวก4ลองใส่15ไหม อันนี้ขึ้น5นะ โอเค ขึ้น5ผมมียันนี่อยู่ นี่ 15ขึ้น6 100% ใส่ไปเลย ปาบ แล้วก็มีขึ้น7อีก 100% มี8พร้อมมาเก็บไว้สำหรับอีกเซตหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นระดับเซต70แล้วต้องไปใส่เซตระดับ90อีก ต้องให้ใส่ไม่ต้องใส่อันนี้มันยัน 100% เรียบร้อยได้ลมปราณ บวก7ขึ้นมาอีก1ต่อไปสุดท้ายคือน้องสร้อย สร้อยนี่ขี้ริ้วขี้เหร่ขอสัก บวก6เรียบร้อยลงมา แต่มันมีนี่อยู่ผมกันเหนียวไว้อยู่3ขึ้น4มีอยู่2อัน กันพลาด โอ้ไม่ขึ้นให้เลยวะ ตอนแรกมีเยอะกว่านี้นะผมตีนอกไป แล้วแบบ มันหลุดจัดเลยอะเหลือ10เขาแนะนำให้ใส่ยันประมาณบวก10บวก 5% อะไรเงี้ยโอกาสมันจะติดง่ายกว่า เหลือ9อัน โอเค ขึ้นมา4แล้ว อันนี้มันจะลด1เปลี่ยนยันมั่ง แต่อันเนี้ยที่จริงเอาไป ใส่ตอนท้ายๆอ่ะจะคุ้มกว่าเพราะว่าอันเนี้ยมันลด3อันนี้มันลด1จริงๆเลย จริงๆเลยเนี่ยจะหมดเลยเนี่ยเหลืออยู่7ผมว่าไม่ได้แน่เลย5ขอ6หน่อยเถอะ ขอสักอันหนึ่งเถอะ อันนี้บวก4อยู่นะ โอ้โหแม่งลงจริง ลงจริงลงจัง เหลือ3โอ้โห ไม่น่าได้แล้ว หมดจริง เหรียญพอไหมเนี่ย โอ้โห ไปเต็มด้วย ขายกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียว เพื่อนๆว่ามันจะขึ้นให้ผมไหมผมว่ามันไม่ขึ้นให้แน่เลย ดูโอกาสมันมีขึ้นบวก5กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยบวก5 5% นี่ใส่ยัน20ด้วยเนี่ย25% ไปลูกไป โอ้โหล่วง ลดลงมาเหลือ3แล้วนะ แปรรูปบวก3จริงๆไม่ต้องใส่ยันที่มันต่ำกว่า3ก็ได้มั้งนะ โอ้โห ใส่ยันผิด ลงมา3แต่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตอะกลัวประดับแตกอะไม่ให้อะไรหรอก โอ้โหยังจะหมดแล้วเนี่ย พี่ขึ้นบวก4ยังไม่ให้ขึ้นเลยเพื่อนๆดูดิ บวก4 20% เลยนะเฮ้ย เนี่ยโอกาส 40% เนี่ยมันไม่ให้อ่ะเอา อือฮึ ขอแค่บวก6พอแล้วเนี่ย ขึ้นอ่ะขึ้นหน่อยเถอะลูก แม่งตียากจัด ใครมียันกระโดดจะใส่ไปซะ คุ้มหน่อย มันไม่ได้ผมคงต้องขึ้น4ขึ้น4ทิ้งไว้จะหมดแล้วอีก8ครั้ง ไม่น่าเอาเพื่อนๆ40กว่าใบอะรวมแล้วยันอะ แค่เอาขึ้นบวก5เนี่ย ไม่ขึ้นให้เลยอะ โอ้โหมาแล้ว บวก4มาแล้ว หมดแล้วเนี่ยเหลือใบสุดท้ายแล้วด้วยเนี่ย ครั้งสุดท้ายได้คือได้ไม่ได้คือล่วง เรียบร้อยล่วง อันนี้ขึ้นบวก4ไว้หมด ได้แค่นี้20กว่าใบ30ใบเราน่าจะไป ไม่รู้ว่าตีผิดตีถูกหรือเปล่านะที่ไปใส่ยันที่มันต่ำลงมาลดลงมาเหลือ3แต่ถ้าไม่ใส่ผมเคยว่ามันแตก โอเคตอนแรกก็ว่าจะไปและหลังจากการตีบวก ประดับ7เรา ไม่มีอันเป็นผลประดับ7เราติดอันเดียว เลยมาลงตัวไอตัวประลองหยุดตอน2 ทุ่ม โอ้โหเจอแต่ละคน อย่างกับปีศาจ เราลงมาช่วงแรกไง เราเลยต้องรีบชิงเก็บคะแนนก่อน เดี๋ยวพอ พวกจตุรเทพเขาลงกันมาเนี่ย เดี๋ยวเราไม่ไหว ตอนนี้คะแนนผมเพิ่งมีอยู่120ที่ได้นี่ได้จากพลังบัฟด้วยนะ บัฟกินยาลงห่อไว้ แต่มันคาอยู่มันยังไม่หาย 92เรียกคนนี้อีกอะ คนนี้เนี่ยผมเคยโดน ลักหลับตอนบอทไปรอบหนึ่งโดนไปไม่ไหวเขาเติมหนัก ไม่ไหวไม่ไหว ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่อยู่ดีกว่า โอ้โหเรียบร้อยไปไหนไม่ได้แล้วโดนล้อมหน้าล้อมหลัง ชิโรราบซะ ผมแนะนำให้ทุกคนเข้ามาเล่นนะต่อให้ไม่มีคะแนนน้อยก็ มาเล่นเถอะเพราะว่ามันได้ เหรียญได้อะไรได้ของไง ยังดีกว่าเสียเปล่าแค่เข้ามาเฉยๆไม่มีคะแนน0คะแนนผมก็เคยมันก็ ยังได้แต้มได้อะไร โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไม่ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับ สายงบน้อยหรือสายฟรีด้วยนะ yulgang ต้องใช้ความ มานะอดทนพยายามจริงๆไม่งั้นไม่รอด ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ